ตกลงเลย
ครับ
นะครับ อันนี้จะเป็นตัว GRSport นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาปลดล็อกหน้าจอเพื่อให้ช่วยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Android นะครับ
ครับ
ก็อันดับแรกนะครับ พี่เช็คสัญญาณบลูทูธ
ครับ
อ่า โอเค เช็คสัญญาณบลูทูธเสร็จปุ๊บ
ครับ
ให้พี่กดตัว Home เนี่ยตัวนี้พี่ อ่าครับ
อืม
กดทีหนึ่ง แล้วเลื่อนไปหา Mirrorcast อ่า เลื่อนไปนะครับ กดที่ Mirrorcast ครับผม แล้วเลือกที่ เอ็ม ดี พี เอช ยู อ่า ครับ แล้วก็มาที่โทรศัพท์พี่เลื่อนลงมาทีหนึ่งพี่รูดรูดข้างบน ข้างบนเนี่ยพี่ อ่า โอเค มันจะมีฉายภาพ
เอออืม
อ่า พี่ก็กด อ่า นี่ครับ มันจะขึ้นมา Car Multimedia ก็คือชื่อจอตัวนี้นะครับ ให้พี่กดแตะเทื่อที่ Car Multimedia แตะเลยพี่ โอเค มันจะถามว่าจะยอมการเชื่อมต่อไหมพี่ก็ตอบตกลง
ครับ
โอเค นะครับ รอการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ โอเค นี่เป็นการเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ระบบจะให้เรายืนยันให้พี่กดถัดไปนะครับ กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ กดถัดไปแล้วก็เป็นฉันยอมรับนะครับ อ่า นี่คือการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้พี่ลองเล่น YouTube อ่า อยากให้จอใหญ่ให้พี่แตะที่โทรศัพท์ อ่า ขยาย โอเค นะครับ อ่า นะครับ
โอเคครับ
อ่า โทรศัพท์นะครับ ก็จะขึ้นไปเล่นอยู่บนหน้าจอ อ่า นี่ครับ ทีนี้เมื่อก่อนนะครับ เราเอาเบรกมือลง รถจะเล่นไม่ได้ อ่า แต่ทีนี้เอาเบรกมือลงนะครับ รถเล่นได้ปกติ อ่า เข้าเกียร์เดินหน้าได้ปกติ กรณีเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ อ่า กล้องก็จะ detect กลับมาเกียร์ถอยหลังให้นะครับ มีเส้นถอยโชว์ปกติ
แต่ว่าตัวเครื่องยังก็ยังทำงานเหมือนเดิม
อ่า ใช่ครับยังทำงานปกติ เมื่อไหร่ที่เราเข้าเกียร์สถานะปกติ เดี๋ยวมันจะตัดมาทำงานเอง
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้ากรณีเดินหน้า เดี๋ยวรถวิ่งไปประมาณ อ่า ใช้ความเร็วไปสักระยะหนึ่งมันจะดีดกลับมาให้
ครับ
นะครับ เนี่ยทีนี้ไฟเลี้ยวนะครับ มาเช็คไฟเลี้ยวกัน
ครับ
อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ตัวระบบก็จะดีดกลับมาเป็นไฟเลี้ยวขวาให้นะครับ
ครับ
จอก็จะตัดมามุมกล้องฝั่งเลี้ยวขวาปกตินะครับ แล้วก็ถ้ากรณีผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ระบบก็จะดีดไปที่เลี้ยวซ้ายนะครับ อ่ากล้องก็จะทำงานที่เลี้ยวซ้าย ถ้ากลับมาปกติ ระบบของการปลดล็อกหน้าจอหรือเล่นคาร์มัลติมีเดียของเราเนี้ยก็จะเล่นปกติ
ครับ
อ่า นี่ครับ ประกันไม่ขาดนะครับ เพราะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีผลต่อประกันรถ
ครับ
นะครับ โอเคครับผม